ชูก้าสีธรรมดานะครับสี normal เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้สี normal ก็คือแบบ ราคาแพงมากแพงแบบ แพงจริงๆครับทุกคนถ้าใครทันสมัยเมื่อ10กว่าปีได้อะคือสีธรรมดาแค่สีธรรมดานะครับแพงแบบ โหย สามารถซื้อกระรอกได้เกือบ10ตัวจริงๆแล้วมันแพงมากจริงๆแล้วสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่องซันชูก้าไกรเดอร์ศรีราชานะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับว่าตัวผมเองนะครับเริ่มเข้าวงการการเลี้ยงชูก้าได้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าปกติผมทำคลิปแบบ2นาที3นาทีอะไรเงี้ยแต่คลิปนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่าผมจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ เริ่มสนใจว่าอยากจะเลี้ยงชูก้ายังไงแล้วก็ เคย ทำแบบว่าเลี้ยงหลายๆตัวเพื่อเพาะพันธุ์มันเป็นยังไงประสบการณ์เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ ลองฟังดูก่อนนะครับก็เดี๋ยวในวันนี้ก็มาพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ตัวผมเองครับก็ที่สนใจอยากเลี้ยงชูก้าเลยคือตอนช่วงมัธยมผมไปเห็น เขาเรียกอะไร ลูกของคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนครับก็เอาชูก้ามาเลี้ยงครับ ตอนนั้นเป็นเลี้ยงใส่ผ้าผมคิดว่ามันน่ารักมากก็คือแบบ มันอยู่ในผ้าได้มันไม่เหมือนกระรอกกระรอกมันจะ ไวกว่าวิ่งไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ชูก้ามันไม่ได้ไวขนาดนั้นมันแบบว่า มันดูแบบ เรียบร้อยดีในความคิดผมนะตอนนั้นคือมันเรียบร้อยดีมันอยู่ในผ้า ด้วยความที่ชูก้ามันตัวเล็กก็คือแบบมันก็นอนอย่างเดียวใช่ไหมปกติแล้วชูก้าก็นอนอย่างเดียวใช่ไหม ทีนี้ก็ผมเห็นแล้วผมก็แบบสนใจอยากจะเลี้ยงแต่ทีนี้ก็ลองไปศึกษาหา ราคามาด้วยความตอนนั้นชูก้าสีธรรมดานะครับสี normal เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ สี normal ก็คือแบบ ราคาแพงมากแพงแบบ แพงจริงๆครับทุกคนถ้าใครทันสมัยเมื่อ10กว่าปีได้อะคือสีธรรมดาแค่สีธรรมดานะครับแพงแบบ โหย สามารถซื้อกระรอกได้เกือบ10ตัวจริงๆแล้วมันแพงมากจริงๆแล้วมันก็ ไม่ค่อยมีความรู้ในเกี่ยวกับชูการ์ไกรเดอร์แล้วก็ถ้าจะซื้อชูการ์ไกรเดอร์ก็ต้องเป็นแถว ในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับพวกจตุจักรหรือว่าเป็นพวกที่ขายสัตว์เลี้ยงงานใหญ่ๆก็จะมีกันใช่ไหมครับแต่ทีนี้ทางบ้านผมอะแถวบ้านผมอะยังไม่มีสัตว์เลี้ยงประเภทนี้เข้ามาแล้วก็ผมต้องศึกษาหาความรู้ก่อนว่าชูก้ามันเป็นอย่างไรได้บ้างการเลี้ยงมันกินอะไรบ้างกินกี่มื้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็คือยังไม่ได้สนใจก็ผ่านไปผ่านมาก็ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงครับแต่ว่า ช่วงผมขึ้นปี2ครับ เริ่มสนใจชูก้าไกรเดอร์อีกครั้งหนึ่งโดยผ่านจาก YouTube นะครับก็ ไปเลื่อนสัตว์เลี้ยงน่ารัก เป็นยังไงบ้างมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างก็มีขึ้นมีหมามีแมวใช่ไหมครับแล้วก็มี สัตว์หลายชนิดแต่ว่ามีชนิดหนึ่งที่ผมสนใจตั้งแต่ช่วง มัธยมครับขึ้นมาอีกแล้วชูการ์ไกรเดอร์ จุดประกายแรกที่ผม เคยสนใจและได้มาเลี้ยงทีก็คือปี2แล้วห่างกันเกือบ โอ้ม3ม4ม5ม6ปี1ปี2 6ปี 6ปีเกือบ7ปีอะไรประมาณนี้ครับ จะได้เลี้ยงชูก้าที่เราแบบว่าสนใจมาละ ช่วง ปี2ผมก็ขออนุญาตทางพ่อแม่แล้วก็จะเลี้ยงชูก้าอะไรแบบนี้นะครับก็เขาบอกว่าให้ไปศึกษาหาความรู้มามันกินอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็เราก็ไปศึกษาใช่ไหมครับ ทีนี้มันมีงาน เขาเรียกงานมอเกษตรแถวบ้านผมอยู่ศรีราชาใช่ไหมครับก็จะมีงานมอเกษตร ผมก็ รู้อยู่แล้วว่างานมอเกษตรมันจะมีพวกบูธต่างๆนู่นนี่นั่นมาจัดแล้วก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือมี เขาเรียก บูธเป็นสัตว์เลี้ยงครับมาตั้ง ทีนี้ ตัวผมเองตอนนั้นก็ไปถามราคามา วันแรกไปถามราคามาทุกคนถามได้แต่ราคาเพราะว่าชูก้าตอนนั้นอะเมื่อ 6-7 ปีอะมันไม่มี อันนี้เลยนะมันไม่มีเอาชูก้ามาไว้ที่งานเลยเพราะว่าคนรู้จักน้อยมากแล้วก็ถึงเอามาก็ไม่มีคนซื้อเขาก็เลยจะไม่ได้นำมาที่งานต้อง สั่งไว้แล้วก็มัดจำไว้กับทางร้านนะครับแล้วก็อีก 1-2 วันก็เดี๋ยวเขาจะโทรมาแล้วก็ให้ไปรับที่งานมอเกษตร ตอนนั้นผมก็มัดจำไว้ประมาณ500 บาทครับ สีแรกที่เริ่มเลี้ยงเลย สีโนมอน เป็นสีที่แบบธรรมดาธรรมดาเลย ตัวเมีย ราคาตอนนั้นที่ได้มาครับ 1,800 บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ 1,800 บาทที่ผมได้มาแต่ถ้าย้อนกลับไปช่วง มัธยม ตอนม.2 นะครับผม จะไม่สามารถซื้อราคานี้ได้เลยเพราะว่าชูก้าราคาแพงมาก ขนาดผมมาซื้อช่วงผมขึ้นปี2อะผมยังโดนราคา 1,800 บาทเลยครับทุกคน เป็นตัวเมียจะแพงกว่าตัวผู้ใช่ไหมครับก็ ถ้าใครศึกษามาก็จะรู้ว่าตัวเมียแพงกว่า ทีนี้ ผมซื้อมาเป็นไซส์เล็กมากต้องมาป้อนนมผมคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเลี้ยงรอดไหมแบบชูก้าเราก็ไม่เคยเลี้ยงแล้วเรามาเลี้ยงไซส์แบบไซส์ป้อนมือเลยครับแบบป้อนนมทุก4 ชั่วโมงเลยแล้วต้องไปเรียนด้วย ช่วงปี2ใช่ไหมผมยังต้องไปเรียนอยู่ทีนี้เอายังไงดี ก็ผมก็เลยใช้วิธีนี้ก็คือเราป้อนนมช่วงเช้าใช่ไหมครับผมตื่นมาประมาณตี 5ผมป้อนนมไว้มื้อหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอากล้วยใส่ไว้เอาไว้ในตะกร้าก่อนเอากล้วยใส่ไว้แล้วก็เปิดพัดลมให้ด้วยเพราะว่าผมกลัวชูก้าร้อนแล้วมันเป็นแบบ heat stroke อะไรเงี้ยครับก็เปิดพัดลมให้ด้วย ช่วงประมาณ4 โมง5 โมงวันไหนผมเลิกเร็วบ่าย 3อะไรเงี้ยผมก็จะรีบกลับมาแล้วก็มาป้อนนม แล้วก็ดูว่าชูก้าปกติไหมอะไรแบบนี้ครับทำไปจนกว่าแบบ จากชูก้าผมได้ไซส์มาประมาณ 2.5 ครับที่เขาเรียกกันไซส์ 2.5 คือไซส์ ที่มันสามารถแยกออกไปเลี้ยงได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังต้องให้นมอยู่ถึงประมาณ4 เดือนใช่ไหมทีนี้ก็ ทำแบบนั้นมาประมาณเกือบ2 เดือนครับ เช้าไปโรงเรียนตอนเย็นกลับมาป้อนนมอะไรประมาณนี้ครับตอนกลางคืนก็ตื่นมาป้อนนมประมาณนี้ก็เริ่มจากชูก้าตัวเดียวเป็นเพศเมียใช่ไหมครับทีนี้เพื่อนผมอ่ะก็เขาเรียกอะไร เป็นขายผลไม้ทีนี้ก็ มีแบบว่าชูก้า แบบที่ไหนไม่รู้หลุดมา ไซส์ประมาณ 3-4 เดือนที่ผมเห็นได้นะก็เป็นตัวเมียครับทีนี้ เพื่อนก็ทักมาแบบสนใจชูก้าไหมอะไรเงี้ยที่ พอดีว่าที่บ้านเขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว ทีนี้เขาก็แบบว่าเห็นผมเลี้ยงไงเขาก็เลยบอกว่าเอาไปเลี้ยงไหมอะไรแบบนี้ก็เอามาให้ ก็ได้ชูก้ามาอีกหนึ่งตัว เป็น white face ครับ white face คือหน้าขาวๆชูก้าหน้าขาวแล้วก็ได้มาฟรีตัวนั้นเพื่อนให้มา ก็จะมีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เริ่มแบบอยากได้สีแบบพิเศษมากละตอนนั้นสีที่มันฮิต มันแบบว่าฮิตเลยก็เป็นสี leucistic ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ leucistic ก็คือสีชูก้าตาดำขาวล้วน ตอนนั้นผมได้มาราคาประมาณ 4,000 บาทครับเป็นตัวผู้ถ้าตัวเมียจะ 5,500 ราคาแพงมากทุกคนถ้าใครแบบรู้ราคาปัจจุบันแล้วลองย้อนมาดูที่ราคาผมพูดก็คือแบบ มันพีคมากช่วงที่ผมเล่นก็คือ ช่วงพีคมากตอนนั้น ผมได้มาจากพี่คนหนึ่งที่อยู่กรุงเทพก็ ให้คำแนะนำดีมากเขาก็ขนส่งมาจากทางรถตู้ ถ้าได้ดูคลิปก็จะมีที่ผมเคยไปรับชูก้ามาก็จะประมาณนั้นครับคลิปที่แบบไปรับชูก้าออนไลน์ก็ผ่านมาอีกตัวนึงใช่ไหมทีนี้ผมก็ สนใจละมันมีสีขาวใช่ไหมผมชอบแต่ชูก้าตัวผู้เพราะว่าผมคิดว่ามันเท่ แต่ผมไม่รู้ว่าหัวมันจะล้านใช่ไหมที่แรกผมก็ศึกษาแล้วแต่มันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นนั้นไงทุกคนแบบ เฮ้ยชูก้ามันจะหัวล้านได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ศึกษาใช่ไหมแค่รู้ว่าตัวเมียมีกระเป๋าหน้าท้องแล้ว ก็สามารถมีลูกได้โดยต้องเป็นตัวเมีย <laughs> ใช่ผมรู้แค่นั้นจริงผมไม่รู้ว่าตัวผู้อ่ะหัวมันจะล้านหน้าอกมันจะแบบขนมันจะเริ่มร่วงใช่ไหมครับผมไม่รู้จริงๆอันนั้น ก็ซื้อแต่ตัวผู้มาเก็บแต่ตัวผู้มาผมมีโอกาสได้ไปซื้อกับทางพี่ที่เขาอยู่กรุงเทพอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น ชูก้าครีมมิโน่ครับ ครีมสีครีมครับที่มันเป็นตามันจะดำใช่ไหมครับตามันจะแบบเหมือนทับทิมหน่อยแดงๆหน่อยแต่ว่ามันจะไม่ใช่ตาชมพูทีนี้ผมก็ได้ราคามาประมาณเกือบหมื่นอ่ะผมจำได้แต่ว่า มันก็แบบเป็นตัวผู้อีกแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อแบบตัวเมียมาเพราะว่าคิดว่าเก็บตัวผู้ไว้ก่อนเดี๋ยวตัวเมียเรามีลูกที่บ้านเราค่อยแบบเอามาผสมพันธุ์สับกันไปสับกันมาเราก็เดี๋ยวค่อยมีลูกใช่ไหมผมก็เลยเก็บแต่ตัวผู้เข้ามาในบ้านเยอะมากก็มีโอกาส ได้ไปซื้อชูก้าคิมิโน่จากพี่ที่เขามาก็ส่งมาจากทางรถตู้แล้วผมก็ ไปรับที่แถวโรบินสันทีนี้ผมก็ เริ่มทำงานละ เรียนจบมาเริ่มทำงาน ผมคิดแบบว่าจากเราเคยเลี้ยงแบบสวยงามใช่ไหม เราแบบอยากหารายได้จาก ชูการ์ไกรเดอร์แบบ เราอยากรู้ว่ามันสามารถเลี้ยงเราได้ไหมหรือว่ามันสามารถเพาะพันธุ์แล้วมันมีลูกเราขายลูกมันได้ไหมอันนี้คือความคิดที่แบบ เริ่มละเริ่มจากชูก้าหนึ่งตัวที่ผมไปซื้องานมอเกษตรใช่ไหม เริ่มแบบ อยากเอามาเพาะพันธุ์แล้วแบบเราจะเป็นแบบ คนขายชูการ์ไกรเดอร์แล้วอะไรเงี้ยก็มีเงินตอนนั้นก็เริ่มอยากจะซื้อชูก้าเข้ามาเพิ่มละทีนี้ผมก็จะเล็งเป็นตัวเมียแล้วเพราะว่าตัวผู้ผมมีเยอะ เผอิญว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แถวบ้านผมอะไปเจอใน Facebook นะครับ มีคนโพสต์ขายชูก้าไกรเดอร์ ยกเหมาหมดเลยเขาเลิกเลี้ยงละเป็นพี่ท่านหนึ่งแถวบ้านผม เขาบอกว่าน้องเอาไปทำทุนเลยพี่มี ชูก้าประมาณ 3-4 ตัวแต่ว่าเป็นตัวเมีย ก็คือเข้าทางผมแล้วผมอะต้องการตัวเมียใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยชูก้าที่ได้มามันเป็นสี โมซาอิเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป คือที่ผมเก็บมาผมเล่นชูก้าผิดสายทุกคน ผมอะซื้อสี leucistic มา leucistic ใช่ไหมแล้วก็สี creamino ซึ่งไอสองสีเนี้ยมันจะต้องผสมกับ ยีนที่มันเป็นยีนเหมือนกันอะเช่น leucistic มันจะไปผสมกับ normal แล้วมันออกมาเป็น leucistic อะ มันไม่มีทางเลยครับถ้า normal ตอนนั้นอะมันไม่มีเชื้อสายเป็น leucistic creamino ก็เหมือนกัน creamino จะไปผสมพันธุ์กับ normal creamino ก็จะไม่ได้ลูก creamino เพราะว่าถ้า normal ตัวนั้นอะไม่มีเชื้อสายที่เป็นของ creamino มันก็จะออกลูกเป็น normal หรือเต็มที่ก็ white face ซึ่ง ผมอะเดินสายผิดตั้งแต่แรก ทีนี้ผมก็เลยไปศึกษามาชูก้าที่ทำสีได้โดยที่ไม่ต้องใช้งบเยอะ ถ้าผมเลือกได้กลับไปเลือกได้นะผมจะเลือกสายโมซาอิคือ มันสามารถ จ่ายลูกได้แบบไม่ซ้ำหน้าคือ ไม่จำเป็นต้องออกเป็นสีเดียวโมซาอิคือสามารถลุ้นได้แบบหลายหน้ามากเป็นชูก้าที่แบบ เขาเรียกอะไร เป็นที่แบบฮิตตลอดเลยมันแบบสีแบบสวยมากสีขาวสีดำอะไรเงี้ยตัดกันไปตัดกันมาแล้วก็มีชื่อเรียกแต่ละชื่อแต่ละสายต่างกันไปต่างกันมา ทีนี้ก็ เริ่มจากพี่คนนั้นเริ่มมาขายชูก้าผมละผมก็เริ่มเก็บมา ก็ซื้อทางนู้นทางนี้บ้างอะไรบ้างใครบอกว่ามีชูก้าอะไรเงี้ยผมก็จะเล็งราคา เอาราคาเป็นหลักก่อนเลยแล้วก็ดูที่คุณภาพ คุณภาพก็ดูจากชูก้าผมก็เริ่มดูชูก้าไปแล้วชูก้าตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแบบ มันป่วยไหมก่อนเราเริ่มรับมาอะไรเงี้ยก็เริ่ม รู้แล้วว่ามันวิธีการเลี้ยงยังไงจากที่เราเคยเลี้ยงมาแล้วผ่านมือมาแล้วผมจะบอกอย่างนี้ว่าผมอะ ไม่เคยเลี้ยงแล้วมีชูก้าที่แบบตายแบบว่า เลี้ยงมาแล้วตายไม่มีนะครับยังไม่มีมีแบบเลี้ยงแล้วก็ขายไปขายไปนู่นนี่นั่นไม่ได้มีตายที่บ้านสักตัวเลย ทีนี้ทุกคนจำที่ผมเพิ่งพูดไปได้ไหมที่ผมไปซื้อชูก้ามาจากพี่คนหนึ่งแถวบ้านผมอะเป็นสีโมซาอิก มันเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมีย2ตัวที่ผมได้มานะครับ คือตัวเมียเขาอะมันท้อง ตอนที่ซื้อขายกันอะมันยังไม่ท้อง แต่มันเพิ่งมาท้องตอนช่วง1เดือนหลังจากที่ซื้อมาแล้วใช่ไหมมันท้องเริ่มมีลูกในกระเป๋า มันมีลูกแล้ว ความจุดประกายที่จากเดิมอะ เคยจะแบบ เริ่มอยากเป็น คนขายชูก้าละเริ่มแบบอยากมีฟาร์มชูก้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็เริ่มละมันท้องแล้วเดี๋ยวเราจะขายชูก้าทีนี้ ผมเรียกอะไรชูก้าที่เกิดในบ้านผมอะเป็นตัวแรกเลยนะเป็นสีโมซาอิเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปผมจะไปหารูปมาให้ เป็นสีโมซาอิก็คือแบบว่า สวยมากทุกคนหางแบบหางฟูจริงๆมันโตในบ้านใช่ไหมผมก็อยากขายตอนนั้นแต่ตอนนั้นอะผมจะบอกว่าราคาชูก้าเนี่ยจากนี้นะเริ่มลงมาละเริ่มลงมาละจากที่แบบทุนอยู่เนี่ยเริ่มลงมาละราคาชูก้าดิ่ง ดิ่งมากเพราะว่าต่างคนต่างมีชูก้าเยอะแล้วตอนนั้นแบบช่วงนี้ใช่ไหมทุกคนก็อยากเป็นเจ้าของฟาร์มชูก้าก็เลยแบบ ใครที่มีทุนหรือมีกำลังเงินมากเขาก็จะไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเพาะพันธุ์ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยผมอะเพิ่งเข้าช่วงนั้นพอดีไงช่วงที่มันกำลังฮิตเลยช่วงที่แบบคนกำลังเลี้ยงเลยทีนี้แบบตอนที่เราได้ลูกมาละชูก้ากระแสเริ่มลดลงละคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ละ ราคานี่ดิ่งดิ่งมากผมอยากขายชูก้าสีโมซาอิกมันก็ถามว่าสวยไหมสำหรับทุกคนผมไม่รู้นะแต่สำหรับคนที่แบบ สำหรับผมอะเด็กคนหนึ่งที่แบบ เริ่มเลี้ยงชูก้าแล้วมันมีลูกออกมาแล้วอะเราอยากจะขายมันใช่ไหมเราคิดว่าแบบทำไมมันราคามันลดลงเร็วจัง มันไม่ balance กับ ค่าอาหารที่เรา เลี้ยงชูก้าเลยคือค่าตัวชูก้ามันไม่สอดคล้องกันทำให้แบบ ผมอะตัวผมเองนะไม่สามารถแบบเพาะพันธุ์ต่อได้เพราะว่าชูก้าก็ขายยากแล้วใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยชูก้ามันก็เพาะพันธุ์ยากแล้วมันก็ขายยากอีกราคาอาหารมันก็แพง มันก็ทำให้เราแบบ อยากจะแบบคิดทบทวนทีนึงว่าเราอยากจะทำตรงนี้ต่อไหม ผมก็เลยมันมีเรื่องที่ผมต้องไปทำธุระอีกที่นึงครับก็เลย ไม่ได้แบบมีแผนจะเลี้ยงชูก้าต่อในรอบแรก ผมไม่ได้เลี้ยงชูก้าต่อก็คือหมายถึงแบบว่า ชูก้าที่เริ่มทำฟาร์มมาเริ่มเก็บมาตั้งแต่แรกใช่ไหมผมก็ติดต่อพี่คนนึงไปขายที่ชลบุรีครับเป็นบ้านใหญ่ชลบุรีเขาก็ช่วงนั้นผม อะจำได้เลยนะว่าผม มาซื้อประมาณ หมดกรงหมดนู่นนี่นั่นอะไม่รวมค่าอาหารครับประมาณ 40,000 40,000 จริงๆ 40,000 จริงๆแบบ 40,000 เลยอะ 40,000 บาท เยอะมากสำหรับผมนะช่วงที่แบบเด็กจบใหม่แล้วก็กำลังเก็บเงินซื้อชูก้ามาเรื่อย 40,000 บาทมีประมาณ10 11 12 ตัวประมาณนั้นอะ แบบเริ่มแบบอยากจะทำฟาร์มแล้วเริ่มเก็บมา ทีนี้ก็ ขายไป 40,000 บาทแต่ว่า ผมได้ราคาจริงๆจากที่พี่เขารับซื้อนะตอนนั้นนะมันประมาณ 15,000 บาทรวมแบบ ทุกอย่างแล้วนะกรงนู่นนี่นั่นด้วยเพราะว่ากรงอ่ะที่เราซื้อมาใช่ไหมมันก็จะมีค่ากรงค่ากะลาค่าขวดน้ำ ที่เอาไว้ในกรงชูก้าใช่ไหมครับชุดหนึ่งอ่ะมันประมาณ500 บาทใช่ไหมผมมาซื้อกรงมาแล้วประมาณเกือบ10กรงอ่ะมันก็จะมาประมาณ10ชุดชุดหนึ่งประมาณ500ใช่ไหมครับก็ประมาณ 5,000 ละสำหรับชุดกรงเลี้ยงชูก้านะยังไม่รวม ราคาชูก้าที่แบบอยู่ข้างในเลยทีนี้ก็ ปิดประมาณเนี้ย part แรกครับที่แบบผมก็คือ อยากเป็นเจ้าของฟาร์มชูก้าแล้วก็มันแบบราคาไม่ได้ก็เลยแบบต้องเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นก็เลยแบบฝากชูก้าต่อกับพี่คนหนึ่งไป 15,000 บาทตอนนั้นเขาก็มารับนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับที่แบบเริ่มเลี้ยงชูก้า part แรกก็เลยจบประมาณนี้ครับผมคลิปที่เริ่มอยากแบบเป็นคนเลี้ยงชูก้าแล้วก็เริ่มแบบอยากจะเพาะพันธุ์ก็ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเรื่องราคานู่นนี่นั่นผมมี part 2เลยผมจะมาอัดคลิปอีกรอบนึงผมเคยกลับมาเลี้ยงชูก้ารอบที่2ด้วยแล้วก็หมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาก็จะมาคลิปเป็นภาค2ด้วย สำหรับเริ่มเลี้ยงชูก้าภาค2นะครับโอเคสวัสดีครับ